การท่าเรือชนะโปลิศเทโรมาครับ อ่ะครับ สี่สิบห้าทีนี้คือเวลาแรกครับเริ่มครับแปดณัฐวุฒิศรีจันทร์หมายเลขห้าสิบศิริภพใจมั่นครับ เอาแล้วตรงนี้โอ้ยกมาเก็บได้ด้วยเอาครับขวาง้างสุกิจฝ่ายลีแล้วไม่ได้ยิงแล้วอีกทีหนึ่ง จากแถวสองครับทางด้านศิวัฒน์พิรธรรมวัฒน์ครับยิงตรงนี้ติดบล็อกนะครับ ฉลับ ได้ บอลเปิดมาตรงนี้แล้ว ขึ้นโชว์ เตะมุมต่อนะครับไปโดน ทางด้านสุรศักดิ์ แล้ว ดิดไปขวาเอาสวยครับหลุดแล้วณว่าการผาอาดแล้วไปจับแล้วตรงนี้งัดโอ้โห ไปเลือกจับครับ ดูครับจังหวะยกตรงนี้โอ้โหหลุดนิดเดียวสวยครับอาครับสุกิจไฟลี่สุกิจ โยกขออภัยครับซ้ายตรงนี้ยิงเอาแล้วรับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับโอ้บอลลอดวางแขนครับลอดวางขาครับโอ้แล้วเป็นสิบสี่ครับอือ โอ้เป็นทางด้าน ณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศครับโอ้โห ดูครับซ้ายของณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศครับยิงตรงนี้บอลโอ้โหแล้ว บอลมันฉลับพื้นแล้วรับยากครับโอ้โหแล้วตัวดีใจครับหนึ่งศูนย์เลยครับดูว่าซัดซ้ายตรงนี้ แล้วโอ้โห ศิลภพใจมั่นครับ นราธิปนราธิปสรพุทธโค้งมาขึ้นมงได้ครับตรงนี้ยังได้อยู่สี่วัดพิรธรรมวัฒน์ยิงตรงนี้แล้วบอลโอ้โห ตกอ่าครับเก็บได้บอลของนวการผาอาจครับคืนมา ง้างเอาครับวนหนีมาแล้วยัดเลยแล้วโอ้โหธนกิจดวงตะวันครับโอ้ลูกนี้สวยจริงครับ โอ้สวยมากๆครับแล้วไม่ดีใจนะครับธนกิจดวงตะวันครับเพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยอยู่ปทุมคาครับชุดนี้เลยครับ ชุดแชมป์ซูเปอร์มาครับดูกันหน่อยครับ จังหวะล่างมาแล้วซัดขวาโอ้โห บอลให้มาของนวการผาอาจครับโอ้โหแล้วดูครับยิงตรงเนี้ย ดูอีกครั้งหนึ่งครับยัดมาแล้ว ไหลให้ มาขวาเอาครับบอลไหลต่อเติมมาสวยแล้วครับตรงนี้ครับปทุมคา ถึงด้วยครับบอลของทางด้านปทุมคาแล้วยิงนี้แล้วโอ้โหสวยเหลือเกินครับ ปะธานินคุดดำครับโอ้โหจังหวะให้ของธนุรวัฒน์ไทยน้อยครับ โอ้ลูกนี้สวยมากๆครับโอ้โหพื้นที่ว่างแล้วโฉบมาครับ โอ้โหสองหนึ่งครับนาทีที่สี่สิบครับดูครับจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับดูครับปล่อยให้ธนุรวัฒน์ไทยน้อยปาดมาแล้วพื้นที่ตรงนั้นว่างเหลือเกินครับวิ่งมาแปรลอดขาธีนาลอดคำเข้าไปครับ ดูครับเอาชนะได้ครับตรงนี้โอ้โหปรเมศเอาไม่อยู่ครับเปิดโค้งมาแล้วยิงโอ้โห พยายามจะตามมาบล็อกแล้วบล็อกไม่ทันครับโอ้อย่างสวยครับลูกนี้ครับ เอาหมงได้ครับณัฐวุฒิศรีจันทร์กอบชัยแต่ได้กอบชัยครับกอบชัยลากแล้วไหลให้พุทธิพงศ์พุทธิพงศ์ประกาศโคตรยิงตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โหแล้วซ้ำไม่ได้ครับเคลียร์ไปก่อนครับโอ้โหกันเอ้ายังอยู่กันท่าเรือนวการผาอาจนวการล่างหนีนวการยัดเลยแล้วโอ้โหเข้าข้างตะข่ายครับ ดูว่าจังหวะแรกก่อนครับ กอบชัยจำริบวงศ์ครับไหลให้กับพุทธิพงศ์อุปการะโคตรครับ วิ่งมาแปรขวาตรงนี้บอลติดเซฟในพลโกศลครับมันเบาด้วยเลยครับตรงตัวผู้รักษาประตูครับแล้วจังหวะต่อมาครับ เป็นทางด้านนวการผาอาจลากมาลองซัดตรงนี้โอ้โห ตะวัน ธนกิจ ขวาลอยๆมาแล้วขึ้นของณัฐวุฒิศรีจันทร์อีกทีหนึ่งชิงมงได้แล้วขวากอบชัยจำรีวงศ์แล้วตรงนี้โอ้โห เสียบเสาไปเลยครับกอบชัยจำดิตวงศ์ครับนี่ครับโอ้โห ดูครับจังหวะมงมาตรงเนี้ยแล้ว ชน เราได้ซัดโอ้โห สตาร์โค้ชของปทุมคาพยายามจะโวยจังหวะที่โดนชนตรงนี้ครับเนี่ยโดนบีบขึ้นมาโอ้โหมีทั้งมือทั้งชนครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าแล้วกลายเป็นกอบชัยจำดิตวงศ์ครับวอลเล่บอลตกพื้นแล้วเสียบเสาเข้าไปครับ ไปตัดฟาวใส่สุรศักดิ์ ปัญญามากครับ จิตภพใจมากแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งแรกครับ เป็น สองสอง ครับอย่างสนุกครับในครึ่งเวลาแรกครับ ทางด้านปทุมคงคาครับได้ประตูออกนำก่อนนะครับจาก ทางด้านณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศนะครับแล้วก็ทางด้านการท่าเรือเนี่ยก็มาตีเสมอนะครับ พิกุลศรี ภูเบศทุ่ม ให้ณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศเอาครับพลิกมาได้แล้วโค้งมาตรงนี้ได้มงเรียบร้อยแล้วโอ้โหสวยจริงๆครับสุกิจไฟลีครับ สามสอง ของปทุมคาครับมาแล้วครับโอ้โห แล้วคนเปิดอย่างสวยครับ โอ้โหณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศครับโอ้โหดูกันหน่อยครับ จังหวะเล่นแล้วโอ้โหเนี่ยพลิกหนีมาเองแล้วแล้วแตะหนีมาดูครับเงยหน้ามองขวายกมาแล้วเต็มเต็มหัวเลยครับโอ้โห โค้งเข้าหัวสุกิจไฟลีให้ดูครับณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศครับโค้งมาแล้วขึ้นกดตรงนี้โอ้โห สามสองครับขวาของทางด้านภูเบศพิกุลศรี ภูเบศ วางเสาสองอีกแล้วแล้วตรงนี้ขึ้นมามงได้ด้วยครับโอ้โหณัฐพงษ์ใจสกุลเลิศ มา แรงไปเสาสองเลยครับ พยายามจะ วิ่งปาดหน้ามามงครับ แหลมมาแล้วครับอ่าครับนวการผาอาจนวการลากแล้วนวการโยกได้นวการผาอาจตรงนี้จิ้มไม่ติดแล้วอีกทีหนึ่งนวการวนนวการนวการได้หักกลับมาแล้วเอ้าจะเจาะโล่งๆลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามสองครับ สุดๆครับเกมนี้ครับหกลูกไปแล้วครับตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วความผิดพลาดในเกมรับของปทุมคงคาบ้างแหละครับรอบนี้ ครับ ความไม่ยอมของนวการผาอาจครับหักมาแล้วโอ้โหถลำครับจับแล้วซัดซ้ายตรงนี้ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แอสซิสต์จากนวการผาอาจครับดูครับหักมานี่ครับย้อนแล้วโอ้โหสไลด์ไม่ทันครับภูเบศพิกุลศรีครับ หลุดมาถึงพุทธิวงศ์อุปการะโคตรแล้วก็จัดให้ครับ ขวา จะหลุยของปุณณัทใจเมืองครับปุณณัทหนีได้ปุณณัทได้เปิดแล้วด้วยครับอาครับเสาสองสุกิจไฟลีขึ้นมงโอ้โหมันโหดไม่หน่อยครับตรงนี้ครับ ดูจังหวะได้หวาดเสียวหน่อยครับ ของทางด้านปทุมคาดูว่าเปิดมาแล้วขึ้นผมขึ้นไปก่อนจังหวะบอลจะตกพื้นบอลของธนกิจดวงตะวันธนกิจคืนให้กอบชัยกอบชัยวนมาตรงนี้โดนปาออกบอลลอยๆมาแล้วสมมติตรงนี้เอาแล้วหลุดแล้วได้ไหมตรงนี้ผู้สินโอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรครับ ดูว่าฟาวหรือเปล่าดูแต่จังหวะธนกิจดวงตะวันเนี่ย โอ้โหไปจ่ายย้อนหลังแล้วตรงนี้บอล นี่ครับโอ้โหตรงนี้ถ้าฟาวจุดโทษเลยครับแล้วตรงนี้เนี่ย โอ้โห กองจับมา เร็วไปนะครับตรงนี้แต่ตรงนี้เหมือนจะโดนบอลนี่ครับ ถูกมาครับ ให้ยกลอยๆมาตวัดเอาแล้วมาเข้าทาง สาราศิวัฒน์พิทักษ์วัฒน์ยิงรีเซฟโอ้โห super save ของทางด้านศิริภพใจมั่นครับโอ้โห แล้วดูเจ้าตัวสะใจครับโอ้โหศิริภพใจมั่นของปทุมคาครับการท่าเรือเซฟมาดูครับเอาบอลลงดีแล้วครับแล้วดูครับขวาลองยิงตรงนี้บอลโอ้โหเซฟของทางด้าน โอ้กองมองมองไม่เห็นครับ การอีกครั้งหนึ่งครับภาพด้านไกลครับเนี่ยสกัดไม่ดีนะครับวิรวัฒน์อุเต็มมาแล้วดูครับ ขวาของศิวัฒน์เพียรธรรมวัฒน์แล้วเต็มข้อแล้วนะครับเนี่ยแต่โอ้โหไม่ผ่านมือแล้วดูครับแล้วดูเซฟได้แล้วบัสสะใจครับแล้วดูครับสะใจกอบชัยวนได้กอบชัยจำดีวงจะวนเข้าไปแล้วผู้สินเป่าจบเกมครับ เป็นปทุมคาครับที่ออกนำสองครั้งสองคราวครับ สุดท้ายก็เป็นการท่าเรือที่ตีเสมอได้ครับ กองจะมาพุทธิพงศ์อุปการะโคตรครับที่เป็นคนยิงตีเสมอให้กับการท่าเรือเลยครับแล้วหลังจากนั้นเกมก็สนุกเลยครับ ผัดกันแลกผัดกันบุกผัดกันรับเลยครับ ปทุมคาออกนำถึงสองรอบเลยครับสามรอบเลยครับ กองจับมาที่กอบชัยจำรีวงศ์ครับ กลุ่มซีเนี่ยจะเตะทีวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวเจอทีวันศุกร์นะครับแฟนๆปทุมคาแล้วก็แฟนๆการท่าเรือครับกองจับมาที่สุกิจไฟลี่ครับก็เป็นคนทำประตูเหมือนกันนะครับ ให้ ทีมออกนำ สามสอง ครับ ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับ